จีอัญชันน้ำผึ้ง
สวัสดีค่ะเอฟ ซีตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ตอนนี้เราก็มากินข้าว
มาเข้ามาเลย
ผัดกะเพราเป็ดกันนะคะ ที่ร้าน
ขอบคุณค่ะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
โอ้ยน่ากินน่ากินจังเลย
น่ากินไหมอันนี้กะเพรา
อ่า
อันนี้ของตุ๊กตานู่นแม็กกี้อยู่นู่นใส่ไข่
ใส่ไข่ดาว
ขอบคุณค่ะ
นี่แม่เอาแม็กกี้ใส่ไข่เหรอ
นี่นะคะ
อ๋อลืมเลย
นั่นไง
อ่า น่ากินมากเลยนะคะ
โอ้ยของหวานด้วย
ต้อง ขอขอบคุณคุณมิกินะคะ
นี่ค่ะของหวานก็มี
มิยุกิครับ
มิยูกิเหรอคะ โอเค <laughs> มิยูกินะคะ คุณมิยูกิ
เจ้าของเค้กเมื่อคืนเนี่ย
เจ้าของเค้กเมื่อคืนนี้นะคะ
เอาตั้งมันก็ได้พี่
ขอบคุณนะคะ
ด้วยนะครับเอาไปที่
ที่เลี้ยง
แล้วก็มีข้าวด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำนะวันนี้
ยูทูบเบอร์วันนี้นะคะมี มีทั้งผัดกะเพราเป็ดราดข้าวไข่ดาวมีขนมหวานด้วยนะคะ
นะฮะ คุณเฟื่องบุญชูชาแนลครับ
สวัสดีค่ะ
มีขนมหวานด้วยนะคะเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณมิยุกินะคะ
นี่
ขอบคุณมากค่ะ
มิยูกิ
นี่นี่กล้องนี้ด้วยนี่นี่อยู่นี่
เอาขอบคุณนะคะ
สาวสุพรรณ
อ๋อกำ
เขาช่อง
นะครับ
กำนี้อยู่นี่โอเค
เขาอยู่ในช่องหนูไม่อยู่ในช่อง
สาวสุพรรณชื่อช่องชื่ออะไรนะ
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ค่ะ
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะครับโอ้ยใครโทรมาเนี่ย
ฝากด้วยค่ะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว
นี่นะคะ น่ากินมากเลย
จ้า ขอบคุณค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะขนม
โอ้ยโทรมาทำไม เดี๋ยวจะเลยจะด่าออกอากาศแล้ว
คุณเฟื่องบุญชูกำลังตักขนมนะคะ
ขอบคุณค่ะมาทานด้วยกันนะคะ
นี่
นะ
น่ากินมากเลย
เรียบร้อยนะคะมีขนมหวาน
ดูขนมหวาน
เมื่อกี้มีคนโทรมานะครับผมคุณดีสอดใจ
ดูขนมหวาน
ใช่ค่ะ กติกาใหม่คือทานในร้านนะคะ
สวัสดีคุณรัตนานะครับสวัสดีคุณสุวรรณนะครับ
ขนมหวาน
ชามหนูหายหมดแล้วนะคะ
ขนมหวานค่ะขนมหวาน
นะไม่เราเราจะเช็คคนได้นะเราจะเช็คคนได้เพราะเราทำตามจำนวน
ขนมหวาน
ถ้าออกข้างนอกก็คือ
ขนมหวานค่ะ ต้องเซ็นไหมคะเซ็น
เราขาดทุนฮะ
ทานในร้านเลยใช่ไหม
เซ็นเซ็นชื่อป่ะคะ
ทานในร้านก็ดีนะครับ
ต้องหา
นั่งชิวๆนะเพราะว่า
ที่มันต่อ
เดี๋ยวลงชื่อไว้
ข้างนอกร้อนมากเลยนะครับ
จ้า
ช่องอะไรเฟื่องเหรอ
เฟื่องบุญชูค่ะ
เฟื่องบุญชู Channel นะครับ
ค่ะ ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนู่นน่ะสองคนผมเมียช่องอะไรอ่ะ
นี่นะคะ
น้ำนะครับ
น้ำด้วยค่ะ น้ำของเสือพาไปนะคะ
ครับผมลิ้นจี่น้ำผึ้งมะนาวเอ้ยน้ำผึ้งอัญชันนะครับ
น้ำผึ้งอัญชันค่ะกินแล้วสดชื่นนะคะเนี่ย
ครับ
สวัสดีจ้าเฟี้ยวฟ้าวนะคะ
ดีต่อสุขภาพนะครับบำรุงสายตานะครับ
น้ำ น้ำสุขภาพค่ะ
ขอบ
อันนี้ลิ้นจี่อย่างเดียวนี้ลิ้นจี่น้ำ
เดี๋ยวขอให้
ขอบคุณนะคะ
ผึ้งอัญชันนะครับ
ซี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลี้ยงค่ะ
เสือพาไป
นะคะ ค่ะ
ของมิ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะช่อง
ยูกิ Channel
เอฟ
มิยูกิ
นะครับ
Channel นะคะขอบคุณนะคะ
เอฟ ซี มิยูกิ Channel
Channel ครับมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ
อ๋
ชื่อมิยูกิ
อ
Channel ครับ
ขอบคุณ
ทุกคนต้องได้ดูนะ
คุณมิยูกิ Channel นะคะเลี้ยงน้ำสมุนไพร
ต้องได้ดู เข้าไม่ได้นะคะนะ
จาก
จะน่าจะสี่นาทีขอบคุณนะ
ช่องเสือพาไปนะคะ นี่
ขอบคุณด้วยนะครับใคร
น้ำ
ฝั่งนี้ไม่ขอบคุณ
สนใจเลี้ยงน้ำผ่าน
ขอบคุณมาก
เลยเหรอ
ช่องเสือก็ทักมานะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ฮะเจ้าภาพอยู่ช่องนี้ นี่นี่เจ้าภาพอยู่ช่องนี้
เจ้าภาพอยู่ห้องนี้อ๋อ
อาเจ้าภาพมาช่องเสือด้วยนะครับเจ้าภาพ
ขอบคุณ
ช่องเฟื่องบุญชู
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
ค่ะ
ที่เลี้ยงเรายูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะพี่มิยุกินะ พี่มิยุกิ มีอะไรกินบ้างครับ
คุณยูมิกิ
มีกะเพราเป็ดกะเพราไข่นะคะแล้วก็
มิยูกิยุมิกิ
ไข่ดาวนะ
มิยูกิ Channel นะคะ
แล้วก็ขนมหวานนะขนมหวานนะขนมหวาน ขนมหวานนะคะ สองวันนะคะ เมื่อวานมีเกี๊ยวน้ำนะคะ มีเกี๊ยวน้ำกับมีขนมหวานไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็มี
อุ้ยหมวกเปลี่ยนสีหมวกจำบ่ได้เลย ปกติมันสิหมวกแดง เปลี่ยนสีหมวกจำบ่ได้เลยบัดนี้จ้าจ้า
นี่อย่างนี้ถ้าเราจดไว้ในนี้นะคะเรา
นี่ค่ะ
จ้าจ้ามีของขวัญด้วยเหรอคะ
จดไว้ในนี้เราสามารถเช็คดูได้นะคะ
ขอบคุณคุณมิ
ว่าเท่าไหร่ ขนม
อุ้ย
ยูกิ
หวานเหรอคะขนมหวาน
จำได้แล้ว
Channel นะคะที่เลี้ยง
วันนี้ก็คือวันเกิดของคุณมิยูริอีก
ไม่ยุกิ
มิยูกิค่ะ มิยูกิค่ะ
มิยุกิ
<laughs> มิยูกิค่ะ
วันนี้ก็คือเมนู
นี่นะคะ เมนู
เลี้ยงของคุณวันเกิดของมิยูริ
มิยูริ มิยูกิ
อยู่นี่อยู่เรื่อย
มิยูกิ
มาขอภาพ
พี่ช่วยหยิบหน่อย หนูวางไม่ได้ โอเค ขอบคุณครับ
มาหนูนากับ
นี่ค่ะ เรามากินด้วยกันนะคะ นี่คือ
การเดียวแล้วก็มีแบบผสมครับ
ที่ต่อทีซี่ Channel นะคะ
ลิ้นจี่น้ำผึ้งอัญชันนะครับ
อันนี้ก็ของหนูนาหนูนา ไปไหนแล้วตัว
เอาลิ้นจี่ที่เหนือแก้ว
นู่นค่ะ ตัวไปอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้กินก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ได้นะครับน่ารัก
คุณยุมิกิ
บรรยากาศเมื่อคืนสนุกสนานนะครับการเซอร์ไพรส์นะครับ
ถูกไหมไหม ยุมิกิ ใช่ไหม คุณยุมิกิ ขอบคุณมากนะคะ
มิยากิ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณค่ะ ใครมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ